สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ลอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เพื่อจะเลื่อนรถออกไป ใช้ลอกนะคะ ดึงแล้วให้บ้านมันลอยตัวขึ้นไป แล้วก็จะรถก็จะเดินออกไปนะคะ เดินหน้าออกไป เขาทำแบบนี้นี่เองเราไม่รู้อะไรเลย
ขึ้น
ขึ้น
ไปต่อไหม
โอ้ประตูลั่นบลาบลาบเลย มันลั่นตับตับตับเลยแล้วนะ มันจะโยกไปแล้ว
กล้าขึ้นอีกกล้า เอาไฟอยู่รอกนั่นน่ะ
ไอ้อยู่รองหน้านี่นะดึงดู
ฮะ
ก็น่าจะดึงให้เท่ากันเลยเนาะถ้าดึงไม่พร้อมกันนะบ้านโยกนะ
ข้างหน้าขึ้นอีก กล้าได้ไปจับต้นพี่กล้า
หลังคามันก็โยกเยกบ่ได้คันซุมเจ้าดึงบ่ซ้ำกันค่ะ
ข้างหน้าขึ้น
แล้วอย่าเพิ่งดึง เอาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ มันบ่ได้ง่ายแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ยเอาขวางไว้เอาขวาง
ไม่รู้เสือร้อยหลัง
ขวางไว้นั่น
ไม่รู้จักเสือร้อยหลังเหรอ
โอ้ยมีแต่พวกไพ่หลัง
ก็เอาลงนี่ก็จะยากค่ะถ้าเห็นเขายกบ้านเขาก็จะดึงพร้อมกันค่ะ
ดึงไป
FC
ดึงขาหลังออกไปพู เดี๋ยว ดึงไปหลังคน โยมาขาหน้านี่
เดี๋ยวเราจะดูนะคะ มันไม่สุดบ่ลองดีๆเนาะ
ไปนั่นแหละ
ลั่นบลาบบลาบค่ะพี่น้อง <laughs> มันขึ้นหรือยัง
เอาดึงขึ้น
อ้าว
ไปฟังโน่นคือใครอยู่
ไปประจำคารอบเด้อ
แล้วมันลง
มันลงแล้วมันไม่ได้ขึ้นนั่นน่ะ
ดึงข้างมาดึงข้างพี่
โอ้ยค่ะพี่น้องเอ้าเข้าใจผิดแล้วบ่บัดนี้ เอาเงือกขึ้นแห้งพดแล้ว
ยกยกยก ดึงข้างหน้าขึ้น
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่นะคะการทำแบบบ้านเนาะ
โชคโชคทางมึงนะโชค โชคขึ้นโชค ขึ้นนี่นะ ขึ้นอีก อีกหน่อยนึงพอพอพอหมอทำโชคคุณต่ำ ค่อยออก
ลอยมันลอยมันลอยออกได้แล้วนะ
พอพอ ค่อยค่อยดึงขึ้นสักหน่อย
เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันจะออกได้หรือเปล่าแต่ระวังด้วยได้เวลาเดินนะ ค่อยๆดึง
รถมาต้องถอย
เดี๋ยวเราจะไปส่องดูนะคะมันเป็นรูหรือยัง FC
ตรงไปตรงไป
โอ้ได้ติดแล้วติดแล้ว
ข้างหลังขึ้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้างหลังขึ้น
ว่าอยู่มันต่ำมันต่ำ
ข้างหลังขึ้น ขึ้น ขึ้น
อีกหน่อย
อีก
อีกขึ้นเลยอีกขึ้นเลยเพราะว่ามันเยอะอยู่นะ
อีก อีก ตาขึ้นอีกหน่อยตา
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
อีกหน่อยตา
ขึ้นอีกขึ้นอีก
อีก
มันต่ำ
ตาเดี๋ยวตาเดี๋ยว
ลองลากไปลากไป
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงค่อยเลื่อน
ออกซ้ายหน่อยเด้อครับซ้ายแน่หน่อยหนึ่ง
ตรงไปตรงไปก่อน
ซ้ายแน่ซ้ายแน่
โอ้ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
พอพอ
โอ้
พอ เอาขึ้นยกขึ้นหน้ายกขึ้น
ไม่ใช่ง่ายนะคะ FC เวลามันก็ติดด้วย โอ้โอ้โอ้
ไปเลยไปเลยวิทย์แล้ว
ไม่ดึงขึ้นอีกนิดนึง
เดี๋ยว
พอพอพอชกพอพอ
ข้างหลังขึ้นแน่ข้างหลัง ข้างหลังขึ้นน้ำ
ข้างหลังขึ้นเพราะว่ามันบ้านมันจะดึงกัน
ขึ้น
ขึ้นอีก
ขึ้น บ้านมันลอยลงพุ่นขึ้น
อ่ะมันคือดึงก็ได้ไปดึงฟังพุ่นบ่อันนี้มาดึงมาเจ้าให้เฮ็ดเป็นน่ะ
มันบอกฟุ้ง
มันเดี๋ยวขึ้นอยู่หนนะให้เราเฮ็ดเป็นน่ะ
พอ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 มันวิทย์เดี๋ยวไป
ข้างหน้าเป็นไง
ข้างหน้าขึ้น
ข้างหน้าขึ้นดูก่อนเดี๋ยวมันติด ถ้ามันติดแล้วมันจะไปไม่ได้นะ
ขึ้นจังไหม
ไปไปไป
ไม่ได้ง่ายค่ะ FC
ไปไปยาวไปยาวไปตรงไปตรง
โอ้ยหันใจมอนได้ข่อย
ออกไปเลยออกไปเลย
โอ้ นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หน้าลงก่อนหน้าลงหน้าลงก่อน
ค่อยๆปลดลงนะคะนี่โอ้ยพี่แดงลุ้นมาก ถ้าสมมุติว่ารถมันอันนี้นะมันก็พังหมดเลยแล้ว
เบาเบา
จะเอาลงแล้ว
ลงกันลง
มีรอยอยู่
ลอย
ได้เลยนี่จริงๆ
ลง
ยกบ้านพื้นสูงเลย
ลง
หลังอ่ะ
ข้างหลัง
ก็มีคนเป็นงานอยู่เนาะค่ะ FC
วางไม่ได้แล้ว มันเป็น
มันไม่ได้กระรอบง่ายขนาดนั้นแล้ว
ไม่ได้กระรอกง่ายนะ
แล้วก็เข้าใจว่าเสามาตั้งแล้วก็ยกขึ้นอีกนะนี่
ก็เวลาเสามาตั้งก็ต้อง
เขาก็จะเลื่อนเอา
เลื่อนต้องยกอีก
ก็ลุ้นสิเพราะว่ากลัวรถอันนี้แล้วมันจะลากพื้นไง
พอดีเราก็ได้คอนเทนต์ ได้คลิปหลายคลิปเนาะ
ได้อีกเยอะ เดี๋ยวเขาเอาเสาเลื่อนก็ได้อีก
นะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ เอ้ยช่างตั้มนี่แหละรถเครนมายกบาทเดียวเลย
ขอสามชาติ
ขอบคุณนะคะ ช่างตั้มขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โห <laughs> วันนั้นก็เห็นย่าอาชีพไปขอสามชาอยู่ไหน กับช่างตั้มนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องไปขอแถวข้างทาง
ลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะลุ้นแบบโหลุ้นมากๆเลยค่ะนะคะ เข้าร่มค่ะเข้าร่มมันแดด นี่นะคะ ตอนนี้ก็โล่งใจไปแล้วค่ะ เพราะว่าเลื่อนรถได้นะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวให้พ่นไอ้นั่นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆทำไป เดี๋ยวรอเสามาค่ะ เดี๋ยวก็ยกขึ้นเสาไว้แล้วก็ยิ่งโล่งนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอเสาปูนอีก แล้วก็จะเลื่อนมาหา จุดของ หลุมที่เขาเทไว้นะคะ โอ้ลงมาแล้วหลังใหญ่มากค่ะ เลื่อนไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะลงตัวพอดี ยกเยกยกเยกนะคะนี่
ว่าใครถอดลงมาไว้นี่เหรอ
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ